ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวิตเกม เกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ ถ้าใครขยับตอนเพลงดับคนนั้นหัวกระจายยังไงล่ะ ฮ่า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  อ้าวก็มาโกกีกีนาเกมีนาอ้าวโอ้โอ้โอ้ยหยุดแบบท่าที่สวยสุดๆ โอ้ก็มาโกกีกีงาโกมีเอะโอ้โห โอ้ยไปเส้นชัยแล้วสองคนรอฉันด้วยเอ้ย เอาล่ะเกมต่อไปเป็นเกมแกะคุกกี้ถ้าใครแกะพลาดจะโดนยิงตายทันที เอาละรอบนี้นะคะเราต้องมาแกะคุกกี้นะคะเราจะไม่ให้พลาดเด็ดขาดทำอย่างนั้นเราเนี่ยอาจจะโดนยิงตายคาที่เลยก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ไปเห็นหน้าพ่อแม่อีกต่อไปและเพื่อนรักมิตรสหายชายเพลงเอาละค่อยๆแกะไปนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยมากมายนะฮะโอ้โหเนี่ยแล้วมันมองไม่รู้เรื่องเกมต่อไปเป็นเกมชักเกยอร์ถ้าใครดึงมาได้คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะและคนที่ตกลงไปก็จะตายทันทีและญาติก็จะไม่เห็นศพเพราะว่าจะโดนบทยังไงล่ะฮ่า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  เอาละคราวนี้เราต้อง ดึง ตกลงไปสิจ้า ยูฮู เกมนี้จะเป็นเกมเสี่ยงดวงฉันบอกเลยว่าใครพลาดคนนั้นตายจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดเลยว่างั้นเถอะโอ้ยเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่แบบเสียวสันหลังโอ้โหเราต้องทำจุดให้ได้ เอาละนี่มา จุดนี้เลยใช่ไหม แล้วก็โอ้ยผิด <laughs> ตายแล้ว <laughs> ฉันว่าแล้วว่าไอ้เบอร์456นี่มันต้องพลาดแน่ๆเพราะว่าหน้าตามันดูโง่มากๆเลย <laughs> เอาละค่ะรอบนี้นะฮะเราจะต้องจำให้ได้นะฮะเราต้องฟ้าเงินรางวัล 10,000 ล้านบาทให้ได้นะฮะโอเคเราต้องจำนะคะซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาอ้โห สุดยอดไปเลยว่ะ <laughs> รอบนี้จะเป็นการแปะให้ตรงจุดก็เหมือนกับตอนเด็กๆที่พวกแกเล่นดินน้ำมันแล้วแปะนั่นแหละ เอาละค่ะรอบนี้นะฮะเราต้องจำจับจุดให้ได้ ชึบ เอาสิแป๊บหนึ่งรอช่องให้เต็มนะคะไปแปะงอดแปะโอ้โห เด้งกระดึงเลย ยูฮูมันเป็นเกมที่ง่ายมากๆเลยอย่างง่ายประกอบปอกกล้วยอีกอะเนี่ยคราวนี้จะต้องเอาชีวิตรอดเกมนี้จะไม่รู้จักกับคำว่าเพื่อนรับรองว่าจะต้องตายกันทุกคนเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับเพราะว่าเราจะต้องฆ่าให้หมดยังไงล่ะคะนี่อุ้ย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 อ๋อเราต้องฆ่าเราต้องเดินเข้าไปในวงนะคะแล้วก็ปามีดนะฮะถ้าไม่ว้า โอ้ยโดนฟันหลัง ฮ่าฮ่าฮ่าไอเบอร์456มันตายอีกแล้วว่ะแกขำวะ เอาละมารอบนี้นะคะเราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นี่ฝันไม่โดนเราต้องเดินให้เขาเนี่ยอยู่ในวงเราด้วยโอ้โห เมื่อกี้เกือบโดนลูกหลงแน่โอ้โหโอ้โหอีกแล้วว่ะ โอ้ยไม่รอด เอาละรอบนี้นะคะเราจะต้องชนะให้ได้โอ้โห ยังไม่ได้พูดได้จาอะไรเลยก็ปามีดใส่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแถวนี้มันนักเลงกันจังวะนี่เดินเข้ามาในวงชาร์จแล้วฉันก็จะปาใส่โอ้โห อย่างเดียวละเราจะต้องหนีโอ้ยโอ้โหเกือบแล้วเส้นยาแดนผ่าแปดโอ้โหถือเคียวเกี่ยวข้าวมาซะน่ากลัวเลยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห นึกว่าจะไม่รอดแล้ว เกมต่อไปนี้ฉันจะให้ถ่ายว่า ถ้าฉันหมุนคุกกี้แล้วมันจะเป็นหน้าไหนโอเคหน้ายิ้มแล้วกันนะคะ ฮึบ เพียงคอยเป็นหน้ายิ้มนะฮะหน้ายิ้มไหมเฮ้ยยังไงต่อโอ้โห โดนตายตายสิโอ้โหเรียบร้อยอ่ะรอบนี้ถ่ายใหม่ขอถ่ายเป็นหน้ายิ้มแล้วกันนะคะอาจจะแบบฟุกก็ได้ ขอให้เป็นหน้ายิ้มเถอะสาธุอมิตรพุทธโอ้โหใช่ด้วยรอดแล้ว โอ้ยรอบนี้เราจะต้องวิ่งผ่านอุปสรรคให้ได้โอ้โหรู้สึกว่าจะมีคนตายเยอะแยะเลยนะเอ้า มา let's go มารอบนี้อู้บุ๊บจิ๊บชึบโอ้โหมีคนตายเยอะเลยเนี่ยเฮ้บ ไปข้างขวาครับผม เฮ้บเอ๊บโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดว่ะเอาไว้เอาไงวะเอาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โห จะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย มารอบนี้เริ่มใหม่นะคะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวติดอะไรโอ้โหมันติดอะไรเนี่ย มาเริ่มใหม่เลยมาข้างขวาไอ้ข้างซ้ายดิ <laughs> เฮ้ยนี่มาเอ้ยโอ้โห โอ้รอบอะไรอะ มารอบนี้เราจะต้องรอดให้ได้โอ้โห เฮ้ยว่าไงลูฟี่หมวกฟางโอ้โหไปขโมยหมวกลูฟี่มาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแย่งตำรวจจับเลย ฮึบโอ้โห อะไรวะ เมื่อไหร่กูจะรอดวะเนี่ย มารอบนี้เริ่มใหม่เว้ยโอ้โหเพื่อนตายไปแล้ว ฮึบมันติดอะมันติด รอบนี้อุ้ยมาฮึบฮึบ ฮึบอุ๊บโอ้โหมาเอามาโอ้ย ตกน้ำอีก มา รอบนี้จะต้องชนะให้ได้ตอนนี้ฉันไปบนบานศาลกล่าวมาแล้วเนี่ยมันติดโอ้โห เอาละช่องซ้ายนี่แหละ ฮึบ ฮึบโอ้โห อะไรวะ เฮ้ยรอบนี้มันพลาดนานว่ะรู้สึกว่ามันจะไปไม่รอดแล้วล่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งมาล้อเลียนไอ้ผู้คุมเอ้ยแหม ทำทรงเหลือเกินทำทรงเหลือเกินนะฉันได้รับงานรางวัลไปนะฉันจะขำพวกแกให้กิ้งเลยอึ๊บอึ๊บโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ไอเกมรอบนี้มันไปยากจังวะเนี่ยโอ้โห ตอนที่พี่ลองเล่นนี่แบบโคตรง่ายโคตรง่ายโอ้โหนึกว่าจะตายแล้วโอ้โหไปสิไปสิจ๊ะฮึบตรงนี้แหละตรงนี้แหละ บีบบีบบีบโอ้โห จะพลาดเด้อโอ้โหเรียบร้อยว่าไงไอ้เจ้าหน้ากากดำ อุ้ยโอ้โห รอบนี้มีการปีนตึกด้วยว่ะ ยึบ โหมีคนตกไปแล้ว ยา โอ้โหถ้าเราไปจุ๊บตรงกระจกที่มันร้าวๆนี่เราจะต้องตกตามๆกันไปกับพวกนั้นแน่นอนนะคะโอ้อีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วไปยูฮู มาคราวนี้ฉันจะต้องเจอบอส <laughs> เอาละแกต้องผ่านศพฉันไปให้ได้ถึงแกจะได้เงิน100 ล้านบาทเอ้ยไม่ใช่สิ10,000 ล้านบาทนั่นเองจะต้องผ่านศพฉันไปให้ได้นะเว้ยไอหัวขาวมาเลยไอหัวดำมา ติ๊กไปหน้าไปทีหนึ่งแล้วก็เสยค้างแล้วก็เสยค้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็กระโดดถีบเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยเป็นเกมที่ง่ายมากๆเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็คลิกไปใต้ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ